สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ สอนโดยคุณครูภัทราวรรณมูลทรัพย์หรือครูแพรวเองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูแพรวจะพามาสอนเรื่องอะไรนะ ให้นักเรียนลองสังเกตดูที่หน้าปกคลิปวิดีโอของครูแพรวนะคะ เห็นไหมเอ่ยว่ามีรูปภาพอะไรบ้างนะคะ นักเรียนจะพบว่ารูปภาพหน้าปกคลิปของครูแพรวนะคะ จะมีรูปหินต่างๆใช่ไหมอ่าแสดงว่าในวันนี้นะคะ เราก็ยังคงอยู่กันที่เรื่องของหินอยู่นะคะ แต่อยู่ในหัวข้อที่ชื่อว่าลักษณะภายนอกของหินนะคะ ลักษณะภายนอกของหินนั้นจะมีลักษณะเป็นอย่างไรบ้าง นักเรียนพอทราบไหมคะ ถ้ายังไม่ทราบนะคะ เดี๋ยวครูแพรจะพาไปเรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับลักษณะภายนอกของหินนะคะ ว่าจะมีอะไรบ้างนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ ลักษณะภายนอกของหินนะคะ คืออะไร ก็คือลักษณะที่เราสามารถมองเห็นได้นะคะ เพราะว่าเป็นลักษณะที่อยู่ด้านนอกของหินนั่นเองนะคะ ซึ่งลักษณะภายนอกของหินนะคะ สามารถแบ่งออกเป็นสี่อย่างด้วยกันนะคะ คือ หนึ่งค่ะ สีของหิน สอง ลวดลายของหิน สาม เนื้อของหิน และสี่ค่ะ ความแข็งของหินนั่นเองค่ะ มาดูกันที่ลักษณะภายนอกของหินอย่างแรกเลยนะคะ ก็คือ สีของหินนั่นเองค่ะ สีของหินนะคะ แต่ละก้อนแต่ละชนิดนะคะ ก็มีสีสันที่แตกต่างกันออกไปนะคะ เนื่องจากภายในหินนะ จะมีแร่ธาตุนะคะ ปนอยู่ภายในเนื้อของหิน ทำให้สีของหินนะคะ มีสีที่แตกต่างกันออกไปเนาะสีของหินที่เราพบตามธรรมชาตินะคะ จะมีสีอะไรบ้างนะ มีสีดำ สีขาว สีน้ำตาล สีออกแดงใช่ไหมคะ แล้วก็มีอีกหินหลากหลายเลยนะคะ ที่มีสีสันแตกต่างกันออกไปเนาะ ลักษณะภายนอกของหินนะคะ อย่างที่สองเลยก็คือ ลวดลายของหินค่ะ ลวดลายของหินนะคะ แบ่งออกเป็นหลากหลายอย่างเลยนะคะ ก็คืออย่างแรกเลยนะคะ ก็คือ หินที่มีลวดลายเป็นชั้น นักเรียนจะสังเกตว่า ถ้าเราไปสังเกตก้อนหินบางก้อนนะคะ จะพบว่าหินนั้นจะมีลักษณะแยกชั้นสีเลยนะคะ เป็นสีสลับกันไปนะคะ แยกกันเลยเนาะ อย่างที่สองค่ะ หินจะมีลักษณะเป็นลวดลายเป็นแบบลายจุดค่ะ มีจุด บางทีเป็นก้อนสีขาวใช่ไหมคะ แต่มีจุดดำๆนะคะ แซมเต็มไปหมดเลยเนาะ อย่างที่สามค่ะ ลวดลายของหิน เป็นแบบสีผสมกันค่ะ ปนกันนะคะ ตัวอย่างเช่นก้อนหินที่มีสีออกแดงปนดำนะคะ อ่า สีก็จะปนกันนะคะ คือในหนึ่งก้อนจะมีสีมากกว่าหนึ่งสีนั่นเองค่ะ ลักษณะภายนอกของหินอย่างที่สามนะคะ ก็คือ เนื้อของหินค่ะ เนื้อของหินนะคะ เราสามารถแบ่งออกได้เป็นสองประเภทนะคะ ก็คือเนื้อหินที่ละเอียดนะคะ เราสังเกตจากไหนว่าทำไมมันถึงชื่อว่าเป็นเนื้อหินที่ละเอียดนะคะ ก็คือสังเกตที่ผิวของหินนะคะ เวลาเราเอามือไปลูบไปสัมผัสดูนะคะ จะพบว่าเนื้อของหินนั้นเรียบมากเลยค่ะ พอเราเอามือไปสัมผัสปุ๊บ มันจะลื่นเลยนะคะ อย่างที่สองนะคะก็คือเนื้อหินหยาบนั่นเองค่ะ ชื่อก็บอกแล้วใช่ไหมคะว่าเนื้อมันทำไมมันต้องหยาบต้องมีผิวที่ขรุขระอยู่แล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราลองไปสัมผัสที่เนื้อของหินดูนะคะ จะพบว่าเป็นรอยหยักนะคะ แล้วจับไปก็มีทำไมอ่ามีความขรุขระนะคะ จับไปแล้วมีรอยหยักมีรอยเหลี่ยมต่างๆนะคะ ทำให้สัมผัสไปแล้วรู้สึกขรุขระนั่นเองค่ะ ลักษณะภายนอกของหินนะคะ อย่างที่สี่ก็คือความแข็งของหินนั่นเองค่ะ ความแข็งของหินนะคะ เราสามารถแบ่งออกได้เป็นสองแบบนะคะ ก็คือหินที่มีความแข็งมากนะคะ กับหินที่มีความแข็งน้อยนะคะ วิธีการทดสอบนะคะว่าหินชนิดนั้นนะคะ มีความแข็งอ่ามากน้อยเพียงใดนะคะ เราจะนำหินนะคะมาถูกระทบกันนะคะ หากว่าหินใดนะคะ มีรอยบนเนื้อของหินนะคะ แสดงว่าหินก้อนนั้น มีความแข็งน้อยนะคะ แต่ถ้าไปดูที่เนื้อของหินแล้ว อ้าว ก้อนนี้ไม่มีรอยเลยนะคะ แสดงว่าหินก้อนนั้นมีความแข็งนะคะ มากเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนก็ได้เรียนรู้ไปแล้วใช่ไหมคะว่าลักษณะภายนอกของหินนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ ซึ่งเดี๋ยวครูแพรวขอทบทวนสักนิดนึงนะคะ ก็คือลักษณะภายนอกของหินนะคะ เราสามารถมองเห็นได้เลยนะคะ ว่าหินนั้นเป็นไงอ่ามีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะ เช่นอะไร เช่นสีอ่ามองไปแล้วเห็นว่าเป็นสีอะไรนะคะ มีทำไม มีลักษณะอย่างไร มีลวดลายอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ นักเรียนได้เรียนรู้ไปแล้วนะ วันนี้นะคะครูแพรวก็จะมีภารกิจนะคะ มาให้นักเรียน ตอบคำถามครูแพรวสักเล็กน้อยนะคะ ภารกิจวันนี้ก็คือ ให้นักเรียนนะคะ บอกลักษณะภายนอกของหินนะคะ ว่ามีกี่อย่าง มีอะไรบ้างนะคะ พร้อมทั้งตกแต่งชิ้นงานนะคะ ที่ทำลงสมุดนั้นให้สวยงามนะคะ แล้วทำเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมถ่ายรูปส่งมาที่อัลบั้มไลน์ประจำกลุ่มของห้องเรียนเราด้วยนะคะ ว่าสำหรับวันนี้นะคะ รายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของครูแพรวนะคะ ก็ได้หมดเวลาลงแล้วนะคะ เอาไว้พบเจอกับครูแพรวใหม่ในคลิปหน้านะคะ ว่าแต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนั้น เราต้องมาติดตามดูกันนะคะ หมดเวลาแล้วค่ะ ลาก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ